ในการเลือกตั้ง 2569 นี้ แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยจะชนะแบบ landslide เหมือนกับกรณีที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ชัยชนะจากการเลือกตั้งแบบถล่มทลายไปเมื่อปีพ.ศ. 2567 หรือไม่ เนื่องจากว่าทั้งคู่ต่างก็ทุ่มเทหาเสียงกับชนชั้นแรงงานและเกษตรกรที่มีรายได้น้อยในสังคมเหมือนกันนั่นเองค่ะ
เคยสงสัยกันไหมครับว่ากลยุทธ์หาเสียงที่เน้นเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องปากท้องเนี่ย ถ้าเอาไปใช้ในประเทศที่อยู่คนละซีกโลกกันเลย ผลลัพธ์มันจะออกมาเหมือนกันได้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองดูกันครับ ว่าพิมพ์เขียวทางเศรษฐกิจที่อาจจะถูกใช้ในอเมริกา กับในไทยมันมีอะไรที่เหมือนกันจนน่าทึ่งเลยล่ะครับ คือมันมีคำพูดหนึ่งที่ถือเป็นสัจธรรมทางการเมืองทั่วโลกเลยนะครับ เขาว่ากันว่าปัญหาปากท้องเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมักจะเอาชนะเรื่องของอุดมการณ์ได้เสมอ ก็เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินในกระเป๋าเราเริ่มน้อยลง เรื่องอื่นๆ มันก็ดูจะสำคัญน้อยลงไปเลยทันที และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วแคมเปญหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์มันมาเกี่ยวอะไรกับกลยุทธ์ที่พรรคเพื่อไทยอาจจะใช้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าได้ล่ะครับ คือถ้าดูเผินๆนี่ มันเหมือนจะต่างกันสุดขั้วเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเรามองลึกลงไปในแก่นของกลยุทธ์แล้วก็ เราจะเห็นอะไรที่มันคล้ายกันแบบไม่น่าเชื่อเลย โอเคครับ ส่วนแรกเลย เรามาลองเปิดคู่มือสู่ชัยชนะที่ว่านี้กันดีกว่า มาดูกันครับว่ากลยุทธ์แบบไหนกันแน่ที่ถูกหยิบมาใช้เหมือนเหมือนกัน ในสนามการเมืองที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันได้เลย นี่คือการเลือกสนามรบที่ต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ คือฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเลือกสู้ด้วยปัญหาที่คนเจออยู่ทุกวัน เรื่องที่มันจับต้องได้ อย่างเงินเฟ้อ หนี้สิน หรือการไม่มีงานทำ แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับเลือกที่จะสู้ด้วยเรื่องที่มันเป็นนามธรรมมากกว่า อย่างเช่น คุณค่าประชาธิปไตย หรือไม่ก็เป็นเน้นโจมตีเรื่องส่วนตัวกันไปเลย พอเราเอามาวางเทียบกันแบบนี้ โอ้โห ชัดเลยครับ ทั้งสองฝั่งมีแกนหลักของสารที่เหมือนกันเป๊ะ คือการมุ่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ในขณะที่คู่แข่งของทั้งสองฝั่ง ก็ดันใช้กลยุทธ์ที่คล้ายกันอีก คือไปเน้นเรื่องนามธรรมกับการโจมตีตัวบุคคล และที่สำคัญที่สุดคือเป้าหมายสุดท้ายเหมือนกันเด๊ะเลยครับ คือต้องชนะแบบถล่มทลายเท่านั้น ทีนี้กลยุทธ์จะดีแค่ไหน ก็คงไม่มีประโยชน์ ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาไปคุยกับใคร ใช่ไหมครับ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายสำคัญของกลยุทธ์นี้ก็คือ คนกลุ่มที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกลืม หรือว่าถูกการเมืองกระแสหลักมองข้ามไปนั่นเอง อย่างที่อเมริกาเนี่ยเขาจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่า the forgotten man เลยนะครับ ก็คือกลุ่มคนทำงานชนชั้นกลางที่รู้สึกว่า เฮ้ย การเมืองกระแสหลักนี้ลืมพวกเขาไปแล้วหรือเปล่า พอกลับมาดูที่ไทย เราก็มีคำที่คุ้นหูกันดีคือคนรากหญ้า ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ผู้ใช้แรงงานหรือคนที่มีหนี้สิน ถึงชื่อเรียกจะต่างกันนะครับ แต่ความรู้สึกข้างในน่ะ เหมือนกันเป๊ะเลย คือต้องการทางออกทางเศรษฐกิจที่มันจับต้องได้จริง ๆ หัวใจของเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ ความเชื่อที่ว่าถ้านโยบายมันโดนจริง ๆ นะ มันจะแรงพอที่จะทะลวงกำแพงของบ้านใหญ่ หรือเครือข่ายอิทธิพลในท้องถิ่นไปได้เลย ซึ่งถ้าเราย้อนดูประวัติศาสตร์การเมืองไทย มันก็เคยมีให้เห็นมาแล้วนะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีนโยบายที่แก้ปัญหาปากท้องได้ตรงจุดจริง ๆ กระแสความนิยมมันก็สามารถเอาชนะระบบอุปถัมภ์แบบเดิมๆได้ เอาละครับ ทีนี้เรามาลงลึกในรายละเอียดกันบ้าง มาดูกันเลยว่าไอ้พิมพ์เขียวนโยบายสู่ชัยชนะที่ว่าเนี่ย ในบริบทของไทยหน้าตามันเป็นยังไง คือเขาแบ่งแผนออกเป็น 3 สเต็ปใหญ่นะครับ สเต็ปแรกเลยคือช่วยเรื่องปากท้องด่วนๆก่อนเลย สเต็ปที่2เนี่ยจะล้ำหน่อย คือใช้สิ่งที่เรียกว่ารัฐบาล AI และสุดท้ายคือการสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่สำหรับอนาคตของประเทศเลย มาดูเสาแรกกันก่อนเลย เรื่องของการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ พูดง่ายๆก็คือ นโยบายอะไรก็ได้ ที่ทำให้คนมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นทันที ลดภาระให้เร็วที่สุด คือเน้นผลลัพธ์แบบที่เห็นกันจะๆจับต้องได้เลยครับ ตัวเลขแรกที่น่าสนใจมาก 10%นี่คืออะไร คือไอเดียมันเป็นแบบนี้ครับสำหรับคนที่เป็นหนี้เสียก้อนไม่ใหญ่มาก คือต่ำกว่า 200,000 บาท ให้จ่ายแค่ 10%ของหนี้พอ แล้วจบเลย หนี้ที่เหลือเคลียร์ให้ มันคือการปลดล็อกชีวิตให้คนกลุ่มนี้เลยนะครับ ให้เขากลับมาตั้งตัวได้อีกครั้ง ต่อมาครับ 70 ต่อ 30 นี่คือสูตรกระตุ้นเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่ง คอนเซปต์คือ รัฐจะช่วยออกให้ 70%เลย ส่วนเราจ่ายแค่ 30%เพื่ออะไรนะเหรอครับ ก็เพื่ออัดฉีดกำลังซื้อเข้าไปในระบบ ให้มันหมุนแรงกว่าที่เคยเป็นมานั่นเองครับ ทีนี้มาถึงเสาหลักต้นที่ 2 อันนี้จะฟังดูไฮเทคขึ้นมาหน่อยนะครับ รัฐบาล AI มันคืออะไร ก็คือการเอาพวก Big Data เอาเทคโนโลยี เข้ามาใช้กับการทำงานของรัฐบาลนี่แหละครับ เพื่อให้ทุกอย่างมันเป๊ะขึ้น คาดการณ์ได้แม่นขึ้น โดยเฉพาะกับเรื่องการเกษตรเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เกษตรกรจะรู้ล่วงหน้าได้เลยว่า ตลาดต้องการพืชผลอะไร ราคาจะประมาณเท่าไหร่ ผ่าน Big Data แล้วก็ใช้ AI มาช่วยทำการเกษตรให้มันแม่นยำขึ้น แถมยังยกระดับผลผลิตอย่างมะพร้าวหรือผลไม้ไทย ไปขายในตลาดสุขภาพของโลกที่ได้ราคาสูงขึ้นอีก เป้าหมายสุดท้ายคืออะไร ก็คือทำให้รายได้ของเกษตรกรมันนิ่งขึ้น คาดการณ์ได้ ไม่ต้องไปนั่งลุ้นกับดินฟ้าอากาศเหมือนเดิมอีกแล้ว และก็มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายครับ การสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ อันนี้คือการมองไปข้างหน้าแล้ว เป็นการวางแผนระยะยาวเลย คือการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่ต้องใช้ทักษะสูงๆ เพื่อยกเครื่องเศรษฐกิจของประเทศให้ทันสมัย แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นด้วย
ต้องบอกว่าแผนในส่วนนี้ทะเยอทะยานมากเลยนะครับ มีตั้งแต่การสร้างอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตัวเอง ไปจนถึงเป้าหมายที่น่าทึ่งอย่างการสร้างเศรษฐีหน้าใหม่จาก SME ให้ได้วันละ 9 คน แต่รู้ไหมครับว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดของส่วนนี้คืออะไร คือการเปลี่ยนบทบาทของรัฐไปเลยครับ จากเดิมที่เป็นแค่คนคุมกฎมาเป็นคนนำทางเป็น Navigator คอยบอกว่าทางไหนมีโอกาสทางไหนไปแล้วรุ่ง
แน่นอนครับ แผนที่ฟังดูดีขนาดนี้ มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกครับ ในส่วนสุดท้ายนี้ เราลองมาดูความท้าทายกันบ้างดีกว่า ว่ามีอะไรขวางทางอยู่
ความท้าทายแรกเลยแล้วก็อาจจะใหญ่ที่สุดด้วย คือเรื่องความเชื่อมั่นครับ เพราะนโยบายที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ คนจะเอาด้วยก็ต่อเมื่อเขาเชื่อมั่นจริง ๆ ว่าเฮ้ยทำได้จริงนะ แล้วจะไม่เกิดปัญหาเหมือนโครงการเก่าๆที่เคยทำมา
แล้วก็ความท้าทายที่ 2 ก็คือคู่แข่งทางการเมืองนี่แหละครับ โดยเฉพาะคู่แข่งที่เข้ามาสายอุดมการณ์คือต้องไม่ลืมว่าการเมืองไทยมันมีหลายพรรคเนาะ มันก็จะมีพรรคอื่นที่มีฐานเสียงของตัวเองที่เหนียวแน่น ซึ่งกลุ่มนี้แหละครับที่จะมาแชร์คะแนนเสียงไปทำให้เป้าหมายที่จะชนะแบบถล่มทลายมันยากขึ้นไปอีก
และสุดท้ายเราก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดอีกครั้งนะครับ ไม่ว่ากลยุทธ์มันจะซับซ้อนแค่ไหน หรืออุดมการณ์จะฟังดูสวยหรูยังไง แต่บางทีคำตอบของทุกอย่าง มันอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เพราะท้ายที่สุดแล้ว เสียงของท้องที่อิ่มเนี่ย มันมักจะดังกว่าเสียงของอุดมการณ์ที่มองไม่เห็นเสมอ